สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ เอ่อสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้วันนี้ทางเลี้ยงไม้ Channel ก็จะมีเหรียญมาให้ชมอีกครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่สภาพหน้าเหรียญยังสวยอยู่นะครับ ยังสวยอยู่ก็สมควรน่าน่าเก็บสะสมนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ส่วนตัวแล้วเก็บสะสมเหรียญ ผ่านการใช้งานทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ แต่เราก็มาทำความสะอาดแล้วเลือกเหรียญที่มันสวยๆงามๆเก็บไว้นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เอ่อก็เป็นเหรียญที่ไม่อยู่ในเอ่อสิบอันดับ top สิบนะครับ นะครับ ด้านหลังก็เป็นพระปรางพระอรุณนะครับ แล้วก็มีอักษรเบลนะครับ ในมีพศที่ผลิตนะครับ แล้วก็มีประเทศไทยนะครับ มีราคาหน้าเหรียญนะครับ พระปรางพระอรุณนี่ก็เอ่อเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะ ส่วนขอบก็เป็นขอบ เรียบสลับฟันเฟืองนะครับ เรียบสลับฟันเฟืองเหมือนสิบบาททั่วไปนะครับ ด้านหน้าก็เป็น พระรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะครับอันนี้มาชมรายละเอียดกันนะครับชมรายละเอียดกันนิดนึงนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นปีพศเหรียญปีพศที่ไม่อยู่ในสิบอันดับ top สิบเช่นเดียวกันนะครับ หลังๆนี่จะเป็นเหรียญที่ไม่อยู่ในอันดับ top สิบทั้งนั้นครับเหรียญที่อยู่ใน top สิบก็จะทำคลิปไว้ข้างหน้าเลยนะครับ ท่านอยากดูว่าเหรียญไหนอยู่ในสิบอันดับ top สิบก็ ช่วยย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านๆมานะครับจะมีพศบอกแล้วก็อันไหนอยู่ในสิบอันดับ top สิบนะครับอันไหนไม่อยู่ในสิบอันดับ top สิบนะครับ สำหรับเหรียญ สิบบาทหมุนเวียนทั่วไปเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบอย่างที่บอกนะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณเออ อยู่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบล้านกับสองแสนสองพันเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับสังเกตดีนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยจะคล้ายกันมากนะครับระหว่างเลขศูนย์กับเลขหนึ่งบางทีถ้าไม่ไม่สังเกตดีกันยังนึกว่าเลขห้าหนึ่งนะครับ นะครับบางที เก็บห้าหนึ่งไว้นึกว่าเป็นห้าหนึ่งกลายเป็นห้าศูนย์นะครับก็มีนะครับต้องสังเกตดีครับตรงตรงหัวเลขหนึ่งกับวงกลมมันจะคล้ายกันมากนะครับคล้ายกันมากนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนกับสองพันเหรียญนะครับสำหรับเหรียญห้าไอเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญสำหรับ จำหน่ายเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่เขารับซื้อกันราคาขายกันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับของเหรียญ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่นะครับ ส่วนเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่หลักสิบนะครับหลักสิบนะครับ จะบอกประมาณไว้ว่า สิบห้าถึงยี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ มันอยู่ที่จำนวนการผลิตมากหรือน้อยนะครับแล้วมันก็ทำให้ราคาเนี่ยมันต่ำลงครับ ไม่ไม่จำเป็นนะครับว่าเหรียญ ติดอันดับ top สิบ ราคาดีกว่าบางและบางอันไม่ติดอันดับ top สิบ ก็มีราคาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สภาพหน้าเหรียญด้วยนะครับแล้วก็ ความพอใจหรือว่าการหายากหาง่ายหายากบางทีผลิตเยอะหายากก็มีนะครับบางทีผลิตน้อยหาง่ายก็มีนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนกับ สองพัน เหรียญนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแล้วก็มาแชร์ให้ชมกันนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อหรือว่ารับขายประกันใดนะครับส่วนตัวแล้วถ้าอยากสะสมแล้วหาไม่ได้ทักมาได้นะครับทักมาได้จะหาให้นะครับทักมาได้จะหาให้แต่ไม่ได้บอกว่าจะเอาที่มีอยู่มาจำหน่ายให้นะครับมีอยู่นะครับมีอยู่หลายเหรียญครับ แต่ละพศก็มีเกือบเกือบสามสิบห้าสิบเหรียญทุกทุกพศนะครับเก็บสะสมไว้นะครับเก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับให้ลูกหลานได้ชมกันครับถ้าเกิดเราไม่เก็บสะสมไว้ กองกษาปณ์เก็บคืนหมดเราก็จะไม่เห็นนี้นะครับเราก็จะไม่เจอเหรียญสภาพหน้าเหรียญอย่างนี้แล้วก็เอ่อเป็นเหรียญที่ระลึก ที่ระลึกส่วนตัวง่ายๆนะครับเป็นเหรียญใช้หมุนเวียนแต่เราเก็บเป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีเหรียญรัชกาลที่เก้านะรุ่นนี้พศนี้นะครับเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับแล้วก็บอกลูกหลานไว้ว่าเอออย่าไปขายนะเก็บไว้นะอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เอามาแชร์ให้ชมกันนะครับเอามาแชร์ให้ชมครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนกับ สองพัน เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีอีกหลายๆเหรียญนะครับไม่ว่าเหรียญห้าบาทสิบบาทเหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาทหรือว่าเหรียญอะไรต่างๆธนบัตรก็ยังมีนะครับธนบัตรก็ยังมีนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์หรือเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญแปลกๆยังมีให้จำให้ชมกันอยู่ครับเหรียญแปลกๆเดี๋ยวจะทำคลิปเหรียญแปลกๆให้ชมนะครับมีหลายเหรียญนะครับเหรียญแปลกๆนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบก่อนนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ